就是五点二十就开门的。
你可以吗？往后面再退一点点可以吗？椅子不要坐。
อันนี้ว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียว
สวัสดีครับ
เหนื่อยไหม ฮะตรงนี้บอกเหนื่อยเหรอ ร้อนไหม ก็ร้อนจริงๆนั่นแหละ มากันตั้งแต่กี่โมง ตีห้า
ตีห้า
ห้างยังไม่เปิดเลย
มารอคิวมารอคิว
มารอมารออืม
ชอบหนังไหม
ยังไม่ได้ดูเลย trailer เป็นยังไงบ้าง จะไปดูหนังไหมเนี่ย ดูกี่รอบ ประมูลเปิดประมูลดีกว่า
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอาทางฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
มาตั้งแต่กี่โมง สวัสดีครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ ฮะ อะไรนะ คิดถึงมากเลย คิดถึงทุกคนมากเลย ฮะ อยู่แป๊บเดียวเอง อ่าพูดช่วยพูดด้วยสิ
อ่ะก็เห็นพูดอยู่เนี่ย อ่าคิดถึงบิวกิ้นไหม พี่ก็คิดถึง บิวกิ้นคิดถึงพีพีไหม
ก็ได้คิดถึงก็ได้ อ่ามีใคร มีคำถามมีอะไรไหมครับ
อ่าคำถาม
มาแล้วนี่ไว้รักพี่
อยากอยากอยากฟังใช่ไหม ไปดูในเรื่อง
อ่า
ถามเอง
คนไหนคนไหน โอ้ยผมเท่มากเลยพี่
โอเคเดี๋ยวหนึ่งสองสามเดี๋ยว กินกินพร้อมกันนะกินกินนะ เป็นกิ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 นหนึ่งสอง
โอเคโอเค โอเคโอเค